ส่วนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังเป็นวันเกิดของดารานักแสดงและก็ผู้จัดคนเก่งอีกหนึ่งคนของทางช่องสามนั่นก็คือแอนทองประสมนั่นเองค่ะเรียกว่าวันเกิดของผู้จัดคนเก่งทั้งทีงานนี้ก็มีทั้งดารานักแสดงหลายๆคนที่เขาออกมาอวยพรวันเกิดกันเพียบเท่าที่เจ๊เขาไปส่องดูใน ไอ จี ก็มีทั้งน้องนางเอกคนสนิทอย่างสาวคิมเบอร์รี่ที่เขาลงรูปให้พี่แอนใน ไอ จี นอกจากนั้นก็ยังมีสาวยายาอุรัสยาหนุ่มหมากปริญและก็หนุ่มณเดชน์ที่เขาลงรูปพร้อมอวยพรให้กับแอนทองประสมในครั้งนี้กันด้วยล่ะค่ะ เจต้องบอกเลยนะคะว่าเด็กแก๊งนี้เขาน่ารักจริงๆรวมถึงคำอวยพรจากคนพิเศษพิเศษคนรู้ใจคนนี้ค่ะที่เขาคบกันมาไม่นานหรอกค่ะแค่สิบกว่าปีเองคนนี้ก็คือหนุ่มเอนั่นเองค่ะเขาก็ได้ลงรูปใน ไอ จี เช่นกันส่วนทางด้านเจ้าของวันเกิดเขาก็ลงรูปตัวเองสมัยเด็กที่ถ่ายคู่กับคุณยายพร้อมกับแคปชั่นว่าคิดถึงคุณยายสุดหัวใจขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะคะขอบคุณจริงๆค่ะยังไงเจ๊ก็ขออวยพรให้แอนทองประสมสวยๆรวยๆปังๆเจ๊รอชมผลงานของแอนอยู่นะจ๊ะ